แม่ คุณผู้ชมครับปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 8 เมื่อคืนนี้เองเลยครับ ซึ่งผมจะบอกว่าลุ้นกันมาก ๆ เพราะทั้งแกงส้มและโดมนะครับคือคนที่หลาย ๆ คนก็แอบเก็งเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เจอกันครั้งแรกเลยในรายการของเรานะฮะตอนน้องๆมาเปิดตัว และตอนนี้ขอแสดงความยินดีและก็ต้อนรับ The Star คนใหม่ของเมืองไทยนะครับ ขอต้อนรับโดม The Star 8 ครับ เอาละครับ
นาฬิกายังเดินและหมุนอยู่ทุกวัน เพียงแต่ความทรงจำของฉันไม่หมุนตาม มันหยุดไว้ตรงภาพเหล่านั้น วันเวลาที่แสนงดงาม ทุกคืนยังจดจำและยังคงเฝ้าคอยอีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้จะได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละเช้าสวัสดีครับแกงส้ม
สวัสดีครับ
โดมมาพร้อมกับแกงส้มด้วยนะครับคุณผู้ชมในเช้าวันนี้มานี่คือ The Star คนใหม่ของเมืองไทยนะครับ แล้วก็รองแชมป์แกงส้ม ตอนนี้เป็นยังไงบ้างถามนิดนึงว่าโล่งโล่งขึ้นหรือยังโดมโล่งโล่งโล่งขึ้นหรือยังเลย
ก็โล่งครับจริง
ครับ
ๆ มันโล่งด้วยความที่ว่ารายการจบแล้วอะไรเงี้ยครับ จากที่เคยทุกอาทิตย์จะมีโจทย์มีอะไรให้เราได้ฝึกได้ทำแต่วันนี้มันก็จบลงแล้วมันก็โล่ง
ครับ เดี๋ยวเชิญทั้งคู่นั่งก่อนนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ถามหน่อยตอนที่จับมือกันสองคนเมื่อคืนนี้เราเห็นภาพเนี่ยนะในใจของทั้งคู่เนี่ยคิดอะไรอยู่อะถามแกงส้มก่อนแล้วกัน
คือตอนที่จับมือใช่ไหมครับรอผลใช่ไหมครับ
ครับ
คือมัน ผมนะครับ ผมคิดว่า
ครับ
คือลึกๆผมคิดว่าพี่โดมแบบได้อยู่แล้วครับผมรู้แล้วว่าผู้ชาย
คุณคิดว่าโดมต้องได้แน่นอน
ใช่ผมรู้สึกว่าผู้ชายที่ผมยืนจับมือด้วยแบบพี่ชายคนนี้เขาได้แน่นอนครับเพราะว่า ผมอยู่กับพี่โดมมาแล้วก็รู้สึกว่าเขาเหมาะสมจริงๆครับ
ครับแล้วคุณคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้น เบลอมากครับ
คิดว่าแกงส้มอาจจะได้ด้วยไหม
ใช่ครับ
คิดเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนทั้งสองแล้วเราก็ไม่รู้กระแสอะไรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คะแนนเราก็ไม่ทราบเขาไม่บอกคะแนนเลยเหรอครับ
ใช่
ไม่บอกเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โอ้โอ้
แล้วทีนี้มันก็เหมือนกับว่าคือจริงๆก็ได้ยินมาหลายๆคนเขาบอกว่าใครได้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็คิดว่าถ้าน้องได้ผมก็รู้สึกดีใจไปกับน้องมาก
ผมว่าตั้งแต่คอนเสิร์ตเมื่อวานนี้ทุกคนคงทำใจแล้วว่าใครได้ก็โอเคแล้วนะ
ๆใช่ครับ
ถูกไหมมาถึงขั้นนี้แล้วผมว่า
โอ้
ครับผม
ใช่ครับ
มันยิ่งกว่าฝันหลายๆฝันในชีวิตของเราใช่ไหมฮะถามตรงๆเลยแล้วกันตอนสมัครเคยคิดไหมว่าเราจะได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่
จริงครับ ใช่ครับ
ของเมืองไทย
ไม่ ไม่คิดจริงๆครับ
ครับ
คือทุกครั้งที่ได้ร้องแต่ละรอบอะไรอย่างเงี้ยครับคือหวังแค่ว่าแค่ได้ผ่านเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้หวังว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้ครับ
แล้วมาถึงวันนี้แล้วในที่สุดเนี่ยต้องขอบคุณใครก่อนอันดับแรกเลยนอกจากครอบครัวเรามีใครไหม
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณจริงๆครับผม
ครับ ทุกวันประกาศผลนะครับคุณผู้ชมตอนนี้คนไม่ได้ไปต่อเนี่ยกำลังร้องเพลงอำลาคุณทั้งคู่อยู่มาแล้วหลายสัปดาห์ด้วยกันตอนที่นั่งอยู่ข้างหลังจำได้ไหม
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงช่วงนั้นผมอยากจะรู้แกงส้มคิดอะไรกันอยู่ตอนนั้น
คือช่วงที่แบบว่าเขาบอกว่าเราประกาศว่าโอเคคุณได้ไปต่อครับคือตอนนั้นมันดีใจครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ คือเราก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนออกใช่ไหมครับแต่พอเพื่อนออกมาเป็นคนร้องเนี่ยร้องเพลงอำลาเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบใจหายครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราอยู่ด้วยกันมา8คนแล้วหายไปทีละคนทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยครับมันใจหายมากกว่าครับ
ครับ ครับ ใจหายนะ
ใช่ครับ
มีคำถามที่คุณผู้ชมฝากถามมาอย่าลืมถามมาได้นะครับ4ตอง1997หมายเลข SMS ของเรามีคำถามหนึ่งครับว่าคนทางบ้านฝากถามมาว่าทำไมตอนหั่นออกหั่นอะไร
ฮะ
เดี๋ยวนะ คุณต้องร้องไห้มากขนาดหั่นก่อนหรือหั่นออกอะตอนนั้นตอนที่หั่นออกใช่ไหมทำไมถึงร้องไห้ขนาดนั้นเพราะอะไรฮะ
ก็จริงๆมันเหมือนกับว่าผมกับพี่ฮั่น สนิทกันครับอะไรเงี้ยครับแล้วก็ สนิทกันแล้วก็เหมือนว่า ลึกๆเราก็อยากให้แบบคือผมกับพี่ฮั่นรู้จักกันมาตั้งแต่รอบภาคกลางแล้วก็เหมือนว่าก็คือคุยกันมาตลอดแล้วก็
ครับ
เหมือนกับว่า ถ้าพี่เขาออกอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบเสียใจนิดนึงคือแบบเราก็อยากให้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยไหนๆก็มาเข้ามาด้วยกันถึงขนาดนี้แล้วอะไร
ครับ แล้วสุดท้ายก็ได้เจอเพื่อนๆทุกคนเรียบร้อยแล้วเมื่อวานใช่ไหมเป็นยังไงบ้างกลับมา
เจอเรียบร้อยแล้วครับ
reunion กันอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
โอ้จริงๆคือได้เจอกันตั้งแต่ตอนซ้อมอะไรเงี้ยครับแล้วมันดีใจมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราคิดถึงมานานนะครับ8 คนอยู่ด้วยกันครับผม
ครับ ครับ 8 คนอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
นะมันเป็นความสุขเพราะว่าได้เจอกันครั้งแรกพร้อมหน้าพร้อมตาคือตอนสมัครใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตอนเข้ารอบครั้งแรกเลยนะครับ
ครับผม
ผ่านมาแล้วหลายเดือน
ครับ
The Star สอนอะไรให้กับเราบ้างครับ
มันให้อะไรหลายๆอย่างครับให้
ครับ
ทั้งเพื่อนแล้วก็ความเอาใจใส่ของทีมงานอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกดีกับมันมากแล้วก็ที่สำคัญคือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์มันได้สอนให้พวกเราได้โตขึ้นครับ
ครับ เราได้มีโอกาสฟัง โดมร้องแล้วใครอยากฟังแกงส้มร้องบ้างเอ่ย เดี๋ยว อ่ะพอสามารถร้องได้หน่อยไหมช่วงหน้า
ได้ครับผม
เดี๋ยวนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อกับโดมนะแล้วก็แน่นอนโดมสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยและแกงส้มรองแชมป์นะครับพร้อมกับนี่เลยให้คุณผู้ชมดูภาพนี้
ครับ
โดมดูภาพนี้น้องเนยครับนี่เด็กผู้ชายที่หนัก140กิโลกรัมนะฮะตอนนี้เขากลายร่างไปเป็นแบบนี้แล้วครับนี่คือภาพล่าสุดเคยหนัก140ตอนนี้หนักเพียง66กิโลกรัมโดม อยากลดป่ะโดม
อยากมากครับ
เอาเลยที่ดีกว่าเขาทำได้ยังไงช่วงหน้ารู้กันแน่นอนพักกันแป๊บหนึ่งครับ มา เปรียบเทียบกันหน่อย เขาบอกว่าหน้าเราคล้ายๆกันมากเลยนะเดี๋ยวลองดูดูสิ นะผมกำลังยืนอยู่กับแชมป์ The Star คนใหม่นะครับน้องโดมนั่นเองเมื่อคืนที่เพิ่งประกาศไปสดๆเลยแหละครับ The Star คนที่8หายตื่นเต้นหรือยัง
หายตื่นเต้นแล้วครับ
หายตื่นเต้นแล้วนะครับเอาละครับอยู่กับเราอีกแป๊บหนึ่งในเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเปิดตัวกันไปอย่างอลังการมากกับ The New iPad by TrueMove H นะฮะที่สยามพารากอนเรียกได้ว่าทำเอาพารากอนเนี่ยเกือบแตกกันเลยทีเดียวสำหรับงานนะครับงานนี้แต่เข้าใจนะครับเพราะว่า The New iPad นั้นเนี่ยก่อนหน้านี้มีหลายกระแสออกมาว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยจะมีหรือไม่มีเอ๊ะหรือเป็นแค่ข่าวลือสุดท้ายก็นี่เลยครับออกมาให้เป็นเจ้าของกันแล้วก็ต้องบอกว่าสมกับการที่หลายๆคนรอคอยจริงๆและก็นี่เลยนะครับคุณผู้ชมโฉมหน้าของคนที่ได้ The New iPad by TrueMove H คนแรกนะครับคุณวิศวัตรพิพัฒน์เจริญชัยนะต้องขอบอกว่า The New iPad เครื่องนี้สามารถทำอะไรได้เยอะมากแต่ถ้าอยากจะให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ถ้าใช้ดีต้องเปิดคู่กับ TrueMove H SIM Pack ที่สามารถใช้งาน Data ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่มาพร้อมกับข้อเสนอ Data Package สุดคุ้มให้เลือกมากมายและตอนนี้ใครที่อยากจะได้ The New iPad นะครับตอนนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วที่ True Shop ทุกสาขาหรือว่าตรวจสอบรายละเอียดสินค้าราคาเครื่องและข้อเสนอพิเศษเบื้องต้นได้ที่ truemove-h.com นั่นเอง 8 โมงเช้ากับอีก 28 นาทีเมื่อช่วงที่แล้วนะครับเราได้ฟังเสียงของ The Star คนใหม่ไปแล้วช่วงนี้ยังมีอีกหนึ่งเสียงที่ดีไม่แพ้กันแล้วครับและตอนนี้เขาพร้อมยืนอยู่ตรงกลางสตูดิโอของเราแล้วขอเชิญพบกับแกงส้มรองแชมป์ The Star ปีที่ 8 ครับ
Yeah, you're in my heart girl. ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้องถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello โอเคสบายใจไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจคนไหน รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ Yeah.
เพราะมากๆนะ เพราะทั้งสองเพลงที่ทั้งคู่ได้ร้องไปในเช้าวันนี้ถือว่าเป็นเพลงใหม่ของคุณทั้งคู่เลยใช่ไหมครับเป็นเพลงใหม่
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
คือเราจะได้มีโอกาสฟังบ่อยๆมันเป็นอัลบั้มหรือว่ายังไงครับ
ก็เดี๋ยวอัลบั้มครับอัลบั้มก็จะวางแผงวันที่ 17 พฤษภาคมครับเป็นอัลบั้มเต็มของ The Star 8 ของเราทั้ง 8 คนเพลงใหม่ๆหมดเลยครับ
นะครับก็สามารถติดตามได้วันที่ 17 พฤษภาคมนะถามนิดนึงแล้วในบ้านนี่มีใครที่มากุ๊กกิ๊กกันต่อนอกบ้านไหมถ้าที่เราทราบมามีไหมเพื่อนๆมีไหม
17 พฤษภาคมครับ ครับผม ก็จริงๆไม่ถึงขนาดกุ๊กกิ๊กขนาดนั้นนะครับแต่อาจจะแบบว่าสนิทกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครสวยสุดในบ้านในสายตาของคุณ
จริงๆมันก็สวยกันคนละแบบครับอย่างสมายก็แบบสวยแบบน่ารักน่ารักเด็กๆหน่อยสต็อปก็จะแบบเข้มคมคมคมเข้มเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
คมอ่ะใครสวยสุดในบ้านแกงส้ม
ก็อย่างที่พี่โดมบอกว่า หลาย ๆ คนนี่แบบว่าคือมีสไตล์
อะไรบอกว่าฮั่นอะไร
ไม่ใช
มั่วแล้วเนี่ยโอ้แฟนคลับเบลอแล้วอ่ะต่อใครนะ
่ ฮะ ก็คือจริง ๆ ก็ ไม่เหมือนกัน3 คน3สไตล์ครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ถ้าเอาแบบว่า ผมเห็นแล้วก็โอ้โหเด้งมากคือน้องเฟรมครับ
น้องเฟรม
น้องเฟร มเขาจะได้แบบว่า ทั้งความขาวแล้วก็คิ้วเข้มๆอะไรอย่างนี้
เคยจีบหรือยัง
ฮะ ไม่ครับไม่ครับเพราะว่า
ไม่เขาห้ามจีบกันรู้ไหมเขาจีบข้ามปีได้คือปีอื่นคุณจีบได้แต่ปีเดียวกันเขาไม่
ครับ อ๋อ อ๋อจริง ๆ พอปีเดียวกันพออยู่ด้วยกันก็จะรู้สึกไม่อยากจีบแล้วครับ
เป็นเพื่อนแล้วใช่ไหม กลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมแก๊งนะครับเรามาถามคำถามกันบ้างดีกว่าซึ่งคำถามแรกที่จะถามนี่มาจากแฟนคลับใช่ไหมครับในรายการของเรานั่นเองใครเอ่ยคำถามแรกสวัสดีครับคุณอะไรครับ
พี่มอลลี่ค่ะ
พี่มอลลี่นะครับถามว่า
ค่ะ ถามว่า น้องแกงท่าที่เล่นกับพี่ฮั่นนะคะกงแกงกงแกงเนี่ยมันคืออะไรอะคะอยากจะทราบอะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้ากองแก๊งกองแก๊งนะฮะ
ก็เหมือนกองแกงกองแกงอะ
อ๋อกองแก๊งกองแก๊งคืออะไรฮะ
คือจริงๆท่านี้เป็นท่าที่พี่ฮันเขาชอบทำเล่นกับทุกคนเลยครับเหมือนกับว่า
ครับ
เขาจะชอบทำเสียงแบบ เออเป็นแบบพี่อ่างอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็จะแบบว่าเวลาเขาล้อเล่นเขาก็จะบอกล้อเล่น เนี่ยครับอันนี้คือที่มาครับ
เป็นเดอะสตาร์ทำอะไรคนก็หาว่าน่ารักไปหมดนะครับแกงส้มทีมงานบอกจริงๆแล้วมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ฮะก็จริงๆมีเป็นเพื่อนสนิทครับผม
เป็นเพื่อนสนิทนะครับ
ใช่ครับ
แต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นแค่เพื่อนสนิทนะครับอย่าคิดมากอ่ะมีคำถามอีกไหมครับ เชิญเลยครับ
ชื่อตาลนะคะ
ครับ
คืออยากจะถามน้องโดมว่าเวลาทำไมเวลาเขาประกาศตอนที่น้องโดมเข้ารอบอะน้องโดมจะทำหน้าเหวอมากแบบดูรูปอะค่ะ ที่เอาไปทำป้ายไฟเขาจะเหวอมากเหมือน หรือเปล่าว่าแบบตัวเองไม่น่าจะได้เข้ารอบหรือเปล่าหรือยังไงอยากทราบจริงๆเพราะ
คือ
มันกลายเป็นภาพจำไปแล้วนะหน้าเหวอ
จะเหวอมากเหวอตลอดเป็นภาพจำคือเห็นเป็นภาพอย่างนี้เลย
ครับ มันก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันไม่คาดคิดนะครับในแต่ละรอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอได้เข้ารอบมันก็เลยแบบดีใจด้วยแล้วก็งงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ดีใจด้วยแล้วก็
ตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับก็เนี่ยแหละครับคือหน้าเฉพาะ ของโดมนะหน้าเหวอของโดมนั่นเองนะครับใครที่มีคำถามสามารถส่งมาหาเราได้นะครับที่4ตอง1
<laughs>
9 9 7มีคำถามจากทางบ้านนะครับในเช้าวันนี้นะครับถามมาว่าเวลาทั้งคู่เนี่ยได้มีโอกาสขึ้นร้องบนเวทีเนี่ยมีเพลงไหนไหมที่รู้สึกไม่ถนัดไม่อยากร้องแต่ต้องร้องในบางทีแล้วทำยังไงที่จะสามารถจะ ทำให้ตัวเองร้องได้ครับแกงส้มกัน
ก็อย่างของผมที่เห็นได้ชัดก็คือเพลงลูกทุ่งครับเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยได้ฝึกเพลงแนวลูกทุ่งเท่าไหร่ครับ
ครับ
ก็ตอนแรกก็จะกลัวๆว่าเอ้ยมันยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถึงเวลาแล้วเราก็คือทำเท่าที่เราทำได้ครับเพราะว่า
ครับ
เรามันมีเวลาน้อยมากในการซ้อมแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าจะทำให้เป็นลูกทุ่ง100%ก็คงไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
โดนไหมครับ
เช่นกันครับเป็นวีคลูกทุ่งเหมือนกันครับเพลงลูกทุ่ง
วิกลูกทุ่งใช่ไหมเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนแรกเลยในประเทศไทยที่สามารถ
ใช่ครับ
mix and match ลูกทุ่งและ R&B ได้ใช่ไหม เดี๋ยวลองสักท่อนสิเพลงลูกทุ่งแต่เป็นสไตล์ R&B ได้ไหม
ก็เพลงที่ใช้ประกวดนะครับคิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่
ขอสักท่อนหนึ่ง
ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม
ไม่ มันไปได้อีกใช่ไหม
ครับผม
เอาละครับก็พอหอมปากหอมคอกันไปนะครับสำหรับ The Star แล้วรองแชมป์ยังไงก็ขอต้อนรับน้องทั้งสองคนนะครับเข้าสู่วงการอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เป็นที่รักของทุกคนตลอดไปและผลิตเพลงดีๆออกมาให้เราได้ฟังกันนะครับทั้งคู่น่ารักมากทีเดียวเอาละครับแต่ก่อนจะจากไปเพิ่งไปอยู่กับเราก่อนโดยเฉพาะโดมตั้งใจฟังให้ดีได้ข่าวว่าคุณลดมากี่โลแล้วเนี่ยตั้งแต่เข้าบ้าน The Star
ตอนนี้ประมาณ 16-17 กิโล
16-17 โลแล้วนะครับเอาละครับคนคนนี้อยากจะให้โดมดูเป็นพิเศษนะครับดูแขกรับเชิญคนต่อไปนี้ครับเขาเป็นเด็กผู้ชาย ที่รักการกินเป็นชีวิตจิตใจนะฮะเขากินเยอะมากครับเยอะจนถึงขั้นเนี่ยเขาหนักถึง140 กิโลกรัม ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะหนักมากกว่านั้นนะครับแต่ที่เขาบอกว่า140 กิโลกรัมเพราะอะไรรู้ไหมแกงส้มเพราะตาชั่งเนี่ยมันสุดสเกลแล้วมันไปไม่เกิน140 แล้วนะครับเขาไม่เคยคิดจะลดน้ำหนักเลยเพราะเขารักการกินนะจนวันหนึ่งเนี่ยเขากินเยอะมากถึงขั้นนอนไม่หลับแล้วก็หายใจไม่ออกครับโดมจนคิดว่าตัวเองเนี่ยจะตายแล้วแน่นอนนะครับ ตั้งแต่วินาทีนั้นเขาจึงลุกขึ้นมาบอกตัวเองว่าเขาจะลดน้ำหนัก เขาจะผอมและเขาก็ลดมาเรื่อยๆนะครับจาก 140 เป็น 100 จาก 100 เป็น 80 จาก 80 เป็น 70 จนปัจจุบันเขาเป็นแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณเห็นนะครับ ตอนนี้จากเด็กอ้วน 140 กิโลลดน้ำหนักไปได้ถึง 74 โล ตอนนี้หนักเพียง 66 เท่านั้น จนกลายร่างเป็นหนุ่มหล่อในเวลาเพียงแค่ 8 เดือน ขอต้อนรับคุณเนยอิทธิมนต์ครับอรุณสวัสดิ์ครับ อยู่ไหนเอ่ยสวัสดีครับ นี่เลยคุณเนยอยู่กับเราแล้วนะฮะ โอ้โห เนยอิทธิมนต์ลดไปได้หลายโล 60 เท่าไหร่นะครับตอนนี้
66ครับ
66 กิโล เป็นยังไงบ้างโดมเห็นแล้ว
สุดยอดมากครับ
นะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะให้นะครับเนยมาแนะนำหน่อยดีกว่าว่าวิธีการลดของเขาคือยังไง ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับคุณผู้ชม ช่วงหน้าเรามาฟังเคล็ดลับการลดน้ำหนักของเขาแบบหมดเปลือกที่คุณฟังแล้วจะได้แรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักอย่างมากห้ามพลาดเด็ดขาดพักกันแป๊บหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับ เรายังอยู่กับน้องๆแชมป์รองแชมป์เดอะสตาร์ของเราแกงส้มแล้วก็นี่เลยน้องโดมนะครับ และตอนนี้เรากำลังนะฮะนั่งอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อคนหนึ่งแล้วที่เขาเคยอ้วนถึง 140 กิโลกรัมน้องเนยนั่นเองอิทธิมนต์นะครับ บุญยรัตน์พันธ์ใช่ไหมฮะ
รัฐพันธ์
นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมครับต้องขอบอกเลยว่าก่อนหน้านี้โอ้โหหนักมากร้อยเท่าไหร่นะฮะ
140 กิโล
140 กิโลลดลงไป 70 กิโลตอนนี้เหลือ
6ครับ
60 ถามเลยเนยทำได้ยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยดีกว่า
66 ก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าเนยเป็นคนที่ชอบกินมากครับ แล้วก็
ครับ
ทำได้โดยการที่ เราต้องรู้ครับว่าเราต้องเริ่มตรงไหนครับแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับวิธีการเริ่มครับ
ครับ
แล้วก็แค่เริ่มมันครับแค่เริ่มมันใช้ใจเราสู้กับมันครับ
ครับ
แค่นี้ครับ
ใช้ใจเราสู้กับมันนะตัดสินใจทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ตัดสินใจทันทีเลยครับ ก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับเป็นคนชอบกินครับ แล้วทานเยอะมาก แล้วพอเราทานเยอะแล้วมีวันหนึ่งผมนอนอยู่ แล้วก็รู้สึกป่วยครับก็คือแบบหายใจไม่ออกครับ
ครับ
แล้วผมก็เริ่มเลยวันรุ่งขึ้นผมก็เริ่มเลยครับ
โดมแหละตอนที่เข้าบ้านเดอะสตาร์ตัดสินใจว่าจะลดได้ไหมหรือว่าตอนนั้นคือมันต้องทำงานหนักแล้วมันลดไปเอง
ก็ตัดสินใจลดด้วยครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราต้องใช้ร่างกายแบบซ้อมนู่นซ้อมนี่อะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนกับว่าถ้าน้ำหนักตัวเราเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเหมือนกับแบกภาระเยอะอะไรเงี้ยครับก็พยายามทอนมันลงไป
ครับ ครับ แกงส้มเราต้องลดกับเขาด้วยไหมเอ่ย
ต้องลดครับ
แต่ต้องลดอีกเหรอ
ใช่ครับต้องลดครับ
นี่ยังไม่ผอมอีกเหรอ
เอาต้องผอมกว่านี้ครับ <laughs>
อ้าวล่ะ ฟังวิธีการลดน้ำหนักของคุณเนยหน่อยดีกว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่8 เดือนเท่านั้นคุณมีหลักการยังไงบ้างครับเนย
วิธีการลดน้ำหนักของเนยก็มี อยู่ 5 อย่างครับก็คือง่ายมากๆครับ
ครับ
อย่างแรกก็คือเปลี่ยนนิสัยตัวเองครับ
ครับ
มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนนิสัย ทั้งหมดของตัวเองนะครับ เช่นการกินการใช้ชีวิตนะครับผม
ครับ
แล้วก็อย่างที่2ก็คือออกกำลังกายครับ
ครับ
ออกกำลังกายในเริ่มต้นถ้าอย่างตอนที่ 140 ถึง 120 ครับก็
คุณออกกำลังกายยังไงวิ่ง
ตอนแรกว่ายน้ำก่อนครับ เพราะว่าวิ่งไม่ไหวก็คงจะเจ็บเข่าถ้าต้องวิ่ง
แต่เป็นเหมือนผมนะถ้าลงสระใช่ไหมโดมคือเราจะรู้สึกว่าเราขี้เกียจอะว่ายไปผัดเดียวก็รู้สึกเบื่อแล้วทำยังไงให้มันไม่เบื่อล่ะฮะ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่าต้องมีใจครับ ถ้ามีใจเราก็จะสู้กับมันครับ เพราะว่าเรารู้ว่าตอนนี้เราทุกข์แค่ไหนครับ แล้วเรา จะไปถึงความสุขตรงนั้นได้เราต้องมีใจ
แล้วเราจะไม่กลับไปทุกข์กับความอ้วนอีกแล้ว
ใช่ครับไม่กลับไปทุกข์
พอลดลงมาสักนิดนึงคุณเปลี่ยนจากการว่ายน้ำเป็นการ
เป็นวิ่งครับก็ผมวิ่งวันละ2 ชั่วโมงครับแล้วก็
วันละ2 ชั่วโมง
ใช่ครับเพราะว่า fat จะเริ่ม burn ตอนประมาณ40 นาทีครับ
โอ้แบบ5 นาทีเราก็ไม่ไหวแล้วนะโดมแล้ว
แล้วก็ วันละ2 ชั่วโมง
ใช้หลักการเดียวกันคือเริ่มนึกถึงเป้าหมายไว้
ใช่ครับก็ ใช่ครับก็คือ เพ่งที่เป้าหมายครับแล้วก็คือโฟกัส
ต้องฟังเพลงไหมถามนิดนึงเวลาวิ่ง
ผมดูรายการทีวีตอนเย็นครับแล้วก็
วิ่งไปออกวิ่งอยู่กับที่
ใช่ครับ แล้วก็วิ่งอยู่กับ treadmill
พี่นึกว่าวิ่งในสวน ออกวิ่งบนลู่วิ่ง
ใช่ครับวิ่งบนลู่วิ่ง
หลักการที่3คือ
หลักการที่3คือ กินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงครับแล้วก็
ครับ ไม่ได้ตัดคาร์โบไฮเดรตแป้งก๋วยเตี๋ยวเส้น
ไม่ตัดครับเพราะว่า ไม่ตัดครับเพราะว่าถ้าตัดจะทำให้เราโหย
โหย
ใช่ครับ
หลักการที่4ครับ
คือการที่เรา ไม่ตามใจปากครับ
ยังไง
ก็คือ เราต้องแยกแยะความหิวกับความอยากให้ออก
แยกแยะความหิวกับความอยากให้ออก
ใช่ครับมันไม่เหมือนกัน
แกงส้มปกติหิวหรือว่าอยาก
ปกติส่วนใหญ่จะเป็นอยากครับ
อยาก <laughs> โดมล่ะโดมล่ะ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างผมก็เหมือนโดมเลยแยกยังไงครับเนย
ก็คืออย่างเช่นถ้าเวลาเราหิวใช่ครับเราต้องแยกแยะว่าคุณกินไปแล้วหรือยังถ้าคุณกินไปแล้วคุณสมควรพอได้หรือยังครับถ้าคุณพอแล้วแสดงว่าสิ่งที่มันเกินไปกว่านั้นนะครับคือความอยากครับอย่างเช่นส่วนมากคนเราจะเป็นความอยากมากกว่าครับอย่างเช่นเวลาเราไปพารากอนเราจะดูว่าวันนี้เราไปกินฟูจิเบอร์เกอร์คิงหรือว่าเราจะไปกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ครับ ครับ เราอยากเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเราเพ่งเป้าหมายไปเพราะเราต้องคิดก่อนว่าเราอยากไปกินอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าหิวคือเรากินอะไรก็ได้ครับหมูปิ้งข้างถนนเราก็กินได้เพราะว่าเราแค่เดินไปหิวซื้อกิน
แต่นี่มันปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้วนี่พวกเราพี่น้องชาวไทยนะก็คือว่าเฮ้ยเย็นนี้ไปกินอะไรกันดีกินร้านไหน
อ่า
เราจะไม่พูดเลยว่าไปกินตอนกี่โมงและกินอะไรหรือทำอะไรเราจะเน้นเลยว่าเราจะกินอะไรก่อนนะความอยากมันจะคลานเข้ามาก่อนนี่คือหลักการที่4 แยกแยะให้ถูกระหว่างความอยากกับความหิว
ใช่ ครับ
ขอให้เน้นว่าจะต้องหิวแล้วค่อยกินไม่ใช่แค่อยากกินเท่านั้นนะครับอันดับ5คือ
อันดับ5คือภูมิใจในตัวเองครับผมพูดเสมอในFacebook ของผมครับแล้วก็ในแฟนเพจว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองครับให้คิดว่าเราคือคนที่หล่อสวย
ครับ ครับ
แล้วก็กำลังจะผอมครับอย่าได้สนใจในคำสบประมาทของคนอื่นครับเพราะว่าถ้าเราชนะใจตัวเองแล้วครับเราก็จะชนะคนที่สบประมาทเราด้วยครับถ้าเราแพ้เราก็เป็นแค่คนยอมแพ้คนขี้แพ้คนหนึ่ง
ครับ ครับ นะครับคุณได้ชนะใจตัวคุณเองจริงๆนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับเนยด้วยนะครับ ผมแกงส้มนะฮะแล้วก็โดมจะนำไอเดียของคุณไปประยุกต์ใช้อีกนะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหลังจากผอมๆสาวๆกรี๊ดเยอะขึ้นไหมครับคือสาวๆมีเยอะขึ้นไหมในชีวิต
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับ
นะฮะต้องขอบอกคุณผู้ชมนะครับเมื่อเราลดความอ้วนปุ๊บแล้วเนี่ยความมั่นใจมันก็เกิดขึ้นในบันดลนะเพราะว่าเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้
ใช่
สมัยก่อนใส่เสื้อผ้าได้ข่าวมีแค่6ชุดใช่ไหม
จริงๆมีแค่5ชุดครับ
5ชุด
เพราะว่าหาซื้อเสื้อที่ไทยไม่ได้ครับก็คือจะใส่เสื้อตอนที่อยู่อเมริกาครับก็คือเป็นเสื้อ
นะครับ
Triple XL
โอ้ Triple XL เลย
ครับ
นะครับ
Triple XL
ก็ขอให้โชคดีหลังจากวันนี้เป็นต้นไป63กิโลตอนนี้หนักเท่าไหร่นะ
66ครับ
66 มีเป้าหมายจะลงอีกไหม
ครับ อีก 2-3 โลครับประมาณ63จะได้หล่อเป็นพี่วูดดี้
เอาล่ะโดมล่ะมีเป้าหมายไหมจะกี่โลเดี๋ยวพี่จะได้กลับมาชั่งโดมอีก
เอาเป็นเลข7แล้วกันครับ
เลข7 70แล้วกันไหม อีกสักให้สัก5 เดือนแล้วกัน
โอเคครับ
โอเคไหมแกงส้มล่ะ
ผมขอเหลือสัก65แล้วกันครับ
65แล้วกัน
ฮะ
นะคราวหน้าจะกลับมาชั่งกันใหม่หมดทุกคนเลยนะครับ <laughs> พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ เราไม่เจอกันวันแรงงานเรากลับมาเจอกันใหม่วันพุธ8โมงตรงทางช่อง 9 วันนี้เราทั้ง 4 คนลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาร่วมรายการนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับขอบคุณมากครับที่กลับมาดูเราครับ
ขอบคุณมากครับ